โรงเรียน Pimai Wittaya สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในบริเวณที่เรียกว่าวังเก่า สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ประทับแรมของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันมีพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่บริเวณที่ตั้งโรงเรียน หนึ่งร้อยสิบ ไร่ สองงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา และพื้นที่บริเวณศูนย์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ดสิบแปด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา ตั้งอยู่ถนนอนันทจินดา ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียน Pimai Wittaya พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม บนฐานของความเป็นไทยควบคู่กับความเป็นสากล ดำรงตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช คติธรรมประจำโรงเรียน โยคาเวชยเตภูริ ปัญญาเกิดจากการปฏิบัติ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย โรงเรียน Pimai Wittaya มีผู้บริหารตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันจำนวน สิบสาม ท่าน ผู้บริหารปัจจุบันคือนายประจักษ์ธีระพงศธร ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียน Pimai Wittaya เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีรองผู้อำนวยการสองท่าน คือ นางสิริลักษณ์วิชยพงษ์ และนายสินทบพระทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีข้าราชการครู หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ สิบหก คน ลูกจ้างประจำ สิบ คน ครูอัตราจ้าง หก คน ลูกจ้างชั่วคราว ยี่สิบสอง คน และนักเรียน สามพันหกร้อยแปดสิบสาม คน
โอชัยยะชาชิชา โอชัย ยะชาชิชา โอชัยยะชาชิชา โอชัยยะชาชิชา ถ้าใครมาโคราชละยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอเรื่องนักเลงละทำเก่งว่างกามคนโคราชไม่ทำลังใจดำละไม่มี โอชัยยะชาชิชา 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 จะเลี้ยงดูปูเสือและทุกสิ่งให้เซ็ตจะพาไปกินของเด็ดจะพาไปดูของดี ของดีพาไปดูของดีไปกินกุนเชียงระรสชาติเรื่องชื่อไปดูผ้าไหมทอมือหรือว่าจะกินผัดหมี่ขนุนน้อยนาพุทรามะม่วงคนโคราชเขาไม่ห่วงเชิญเก็บกินฟรี โอชัยยะชาชิชา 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 จะพาไปดูเขาปั้นหม้อปั้นไหทั้งหม้อเล็กหม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มีหรืออยากจะเที่ยวเมืองเก่าโบราณเพราะเอ่ยชื่อเท่านั้นก็เป็นอันรู้ดีนั่นคือปราสาทและหินเมืองพิมายมีหินเล็กหินใหญ่อายุหลายพันปี โอชัยยะชาชิชา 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 ไปกราบย่าโมเพื่อเป็นสิริมงคลไปลอดประตูชุมพลละสามหนสามที สามทีละสามหนสามทีโบราณท่านว่าถ้าทำอย่างนั้นจะได้อยู่ด้วยกันที่โคราชนะสิถ้าใครผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกันแวะโคราชบ้านฉันจะต้อนรับอย่างดี โอชัยยะชาชิชา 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 โอชัย อะชะชิชา ไปเที่ยวโคราชบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกันดอกเด้อถ้าแกมาก็เจอ ฉันที่ต้อนรับแกอย่างดีเลยแหละ สวัสดี